ผม สุทธิรักษ์ ขณะนี้เรียนอยู่ ม หก ที่นี่ไม่มีใครไม่รู้จักผม เพื่อนๆ น้องๆ ให้ความรักใคร่ยำเกรงอย่างดี ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาหรือเปล่า
ขอโทษครับ
น้องจะไปไหน
ไปซื้อใหม่ครับ
เอาตังค์ไปซื้อใหม่ไป
ผมครับ
อ้าวว่าไงนายที่รักกี่โมงแล้วเนี่ยมาถึงมาสาย
ไม่สายอาจารย์เพิ่งแปดโมงเองครับ
อะไรแปดโมงนาฬิกาเธอกี่โมงแล้ว
แปดโมงครับ
แปดโมงทำไมนาฬิกาครูไม่ใช่แปดโมงล่ะ นะเธอไปทำอะไรนาฬิกาเธอเองเปล่า
เปล่าครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าสายเพื่อนๆเขาเนี่ยมาเคารพธงชาติเรียบร้อยแล้ว อ้าวสายตามระเบียบโรงเรียนว่ายังไง
นั่งครับ
ไป นั่งที่ นั้นวันนี้นะครับครูได้ตักเตือนและทำโทษเบื้องต้นแล้วนะสำหรับที่เรามาสายครั้งครั้งหน้าครูหวังว่า เราคงจะควบคุมเวลาของตัวเองได้นะครับไม่ให้มาโรงเรียนสายรู้ไหมถึงไม่ถึงห้ามมาสาย
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าเวลาที่เรามาสายเนี่ยเราจะไม่ได้รับฟังเวลาคุณครูเขาอบรมหน้าเสาธงนะครับเราจะไม่รับได้รับข่าวสารของโรงเรียนเลยฉะนั้นวันหลังควบคุมเวลาให้ดีนะครับไปเข้าแถวครับ
วันนั้นเลยเจอหญิงคนหนึ่งที่ท่าน้ำสวยอะโคตรน่ารักอ่ะ
มึงอยู่กับใคร
อยู่กับไอ้ต้อมสองคนเนี่ยก่อนให้ต้อมเข้าไปขอเบอร์ต้อมก็ไม่กล้าไม่รู้จะทำไง
ก็เลยอดเลยดิ
อดดิครับ
สวยมากเลยเหรอวะ
อืมโคตรน่ารักอ่ะ โคตร
น่าเสียดายเสียดายว่ะ
ภาระของผมนั้นมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะการเป็นหัวหน้าแก๊งอาราเล่
เออคนที่มึงเจอที่ท่าน้ำอ่ะสวยมากปะวะ
อุ้ยโคตรสวยเลยใจกูจะเต้น
ขนาดไหนวะ
เลย
แล้ว
เนี่ยกรีดออกมาอ่ะแบบตึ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 บเลยอ่ะโอ้โหย
โอ้โห
เลยเลยวะ
ะ
โอ้โหสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โคตรชอบอ่ะ
โอ้โห น่า
น่ารักสุดอ่ะนอนอาจารย์ไม่มาถามกูเรื่องไอ้ติ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องงานของมันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โดนเหมือนกันเหรอ
เออ
โอ้แล้วใครเขาจับได้ได้ไงวะ
ว่า
งงเหมือนกันเนี่ย
ต้องมีคนไปบอกแน่เลย
ห้องมึงเปล่า
จริง
เฮ้ยกูไม่ได้พูดให้ใครฟังเลยนะเว้ย
เออ
ว่าเขาดูที่ลายมือมากกว่า แล้วเทอมนี้กูจะได้
เออ
ได้จบปะวะ
กูก็ว่างั้นแหละ
กูจะจบพร้อมเพื่อนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
กูก็เหมือนกันเลยว่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเอาไปส่งด้วย
เฮ้ย ขอบคุณครับถ้าข้าไม่ได้เองนะเว้ยข้าไม่จบแน่ๆเลยว่ะ
จ้ามาหาพี่ดิวเหรอ พี่ดิวบอกไม่อยากเจอ
และวันต่อๆไปนักเรียนต้องทำใหม่ เจอคุณครูถึงจะวิ่งหรือจะเดิน
อาจจะได้เข้าไปอยู่กับมหาวิทยาลัยจุฬากับมหาวิทยาลัยจุฬา มหาวิทยาลัยก็ได้นะครับนักเรียนคนใดที่สนใจนะให้สมัคร
เฮ้ยได้กลิ่นบุหรี่เหรอวะ
เออว่ะ
ดูอ่ะ เฮ้ยมึงอ่ะทำอะไรกัน
ไม่มี
ทำอะไร
ไม่เลือดเที่ยแล้วเมื่อกี้เลือด
บุหรี่พี่ กูไม่กูไม่ชอบเข้าใจป่ะ
ไม่บีบอ่ะ
ใครบอกมึงดูดบุหรี่ไม่รู้พี่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
จำไว้เลยนะแก๊งอะไรเล่ไม่มีใครดูดบุหรี่เว้ยมึงออกจากแก๊งกูไปเลยนะไปเลย
โกรธน้องขนาดนั้นด้วยวะ
แค่ดูดบุหรี่เอง
ไม่งั้นน้องนะเว้ยเต๋
กูเหม็นไหนกูไม่ชอบ
เหม็นน่ะดีแล้วลูก โตขึ้นจะไปสูบกันละกัน
เมื่อไหร่พ่อจะเลิกสูบบุหรี่
พ่อก็พยายามอยู่นะลูก แต่พ่อให้สัญญานะยังไงก่อนตายพ่อต้องเลิกให้ได้
นั่งกับย่ามา
สวัสดีครับญาติคนไข้ใช่ไหมครับ คงไม่มีโอกาสแล้วนะครับหมอต้องเสียใจด้วย คนไข้เนี่ย มะเร็งกินปอดจนไม่เหลือแล้วหมออุตส่าห์ห้ามให้คนไข้เนี่ย ไม่ให้สูบบุหรี่หมอคิดว่าคนไข้เนี่ยคงกลับไปสูบบุหรี่อีกมะเร็งกินปอดคนไข้จนหมดหมอต้องเสียใจด้วยจริงๆครับ
เอ็งไปแล้วเอ็งไม่ต้องห่วงแล้วนะเอ็งยังทิ้งไอ้รักไว้ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวข้าจะพาไปฝากหลวงปู่ที่วัด ไหนเอ็งบอกว่าบุหรี่เนี่ยสูบแล้วมันไม่เป็นไรไงแค่เหม็นเท่านั้นเองแต่ทำไมถึงต้องตายล่ะ วันนี้ที่ฉันเอาหลานมาฝากนะคะ แม่มันทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่ แล้วพ่อมันก็สูบบุหรี่จนกระทั่งเป็นมะเร็งตาย ก็จะฝากท่านเลี้ยงดูหน่อยนะคะ